จากกรณีนายประสิทธิ์ชัยเขาแก้วหรืออดีตผอ.ก๊อฟ จำเลยในคดีกราดยิงชิงทองสามสิบสามเส้น ห้างทองโอโรราภายในห้างสรรพสินค้าใจกลางเมืองลพบุรีถูกเบิกตัวมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ เมื่อฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้น หลังถูกจำคุกมานานกว่าเจ็ดเดือน ทันทีที่ลงจากเรือนจำก็ยกมือไหว้มาตลอดทาง คดีนี้จำเลยถูกฟ้องฐานฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืนและพรบอาวุธปืนรวมเก้าข้อหา ซึ่งจำเลยยอมรับสารภาพพร้อมอ้างว่าพยายามยกเลิกแผนแล้วแต่ที่ทำไปเพราะความคิดชั่ววูบไม่มีเจตนายิงใครให้เสียชีวิต ทั้งนี้คำรับสารภาพของจำเลยเป็นการจำนนต่อหลักฐาน การกระทำผิดของจำเลยเป็นภัยร้ายแรงคุกคามต่อสังคม ไม่มีเหตุให้บรรเทาโทษตามกฎหมาย คำขอของจำเลยฟังไม่ขึ้นศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าขัดแย้งกับผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์และวิถีกระสุน จำเลยมีความผิดตามฟ้องทุกข้อหา พิพากษาประหารชีวิตพร้อมชดเชยใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสามคนตามความเป็นจริงและเยียวยาผู้บาดเจ็บและผู้เสียหายอีกเจ็ดคน ทันทีที่ศาลอ่านจบ แม่และภรรยาของจำเลยร้องไห้ออกมาทันที ขณะที่จำเลยมีสีหน้าสลดลงอย่างชัดเจน และก่อนจะออกจากห้องพิจารณาคดี จำเลยได้ไหว้ขอขมาผู้เสียหายทุกคนพร้อมบอกว่าขอโทษเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป และยอมรับในโทษที่ได้รับ สืบเนื่องจากกรณีดังกล่าวนั้นได้ปรากฏข่าวลือในข้อความที่ส่งต่อในไลน์ระบุว่าข่าวล่าสุดผอ.ก๊อฟฆ่าตัวตายในคุกก่อนขึ้นศาล ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพได้ปิดฉากฆาตกรปล้นร้านทอง โดยทางด้านของพันตำรวจเอกนรัตน์ เสวตนันท์ อดีตกรมราชทัณฑ์ยืนยันนายประสิทธิ์ชัยเขาแก้วหรือผอ.ก๊อฟ นักโทษในคดีชิงทองและก่อเหตุยิงประชาชนเสียชีวิตสามศพ ที่ห้างสรรพสินค้า ในจังหวัดลพบุรียังคงใช้ชีวิตตามปกติ ภายในเรือนจำกลางคลองเปรม โดยถูกย้ายไปคุมขังที่แดนห้าหลังมีกระแสข่าวว่า นายประสิทธิ์ชัยได้ฆ่าตัวตายในคุก หลังศาลพิพากษาให้ประหารชีวิต ยืนยันเป็นเพียงข่าวลือ พร้อมทั้งได้ตรวจสอบกับทางผู้บัญชาการเรือนจำคลองเปรมแล้ว และยังไม่ทราบที่มาของกระแสข่าวดังกล่าว เปิดคำต่อคำผอ.กอล์ฟสามศพ หลักฐานมัด ปืนกล้อง หยดเหงื่อ ปิดคดีได้อย่างหมดจดสำหรับการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นำโดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผบ.ตร.ใช้เวลา สิบสี่ วันก็สามารถจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุปล้นทองก่อนสังหารโหดสามศพที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังในจังหวัดลพบุรี ซึ่งความจริงก็ปรากฏว่าไม่ใช่คนมีสี แต่เป็นถึงระดับผอ.โรงเรียน แม้จะให้การวกวนสับสน เป็นเรื่องอยากมีสีสันในชีวิต อยากตายแบบมีสตอรี่ แต่จริงๆแล้วก็เชื่อว่าต้นเหตุของปัญหามาจากเรื่องหนี้สินที่ถั่งโถม เพราะใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบาย ระดับหนุ่มสายเปย์ รวมทั้งหลักฐานสำคัญที่ยึดได้ ทั้งปืน ทอง จักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ ก็ยืนยันได้ว่านี่คือคนร้ายตัวจริง ไม่ใช่เรื่องการจับแพะ ผอ.ก๊อฟโจรเปิดใจบุกปล้นสามศพ หลังจากเจ้าหน้าที่กองปราบบุกจับกุมนายประสิทธิ์ชัย หรือกอล์ฟเขาแก้ว อายุ สามสิบแปด ปี ผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสิงห์บุรี ผู้ต้องหาคดีปล้นทอง ฆ่าโหดสามศพ ที่ร้านทองโอโรรา ภายในห้างสรรพสินค้าโรบินสัน ลพบุรี ที่ก่อเหตุเมื่อวันที่ เก้า มกราคม โดยสามารถจับกุมได้ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผบ.ตร.และคณะก็แถลงผลการจับกุมต่อสื่อมวลชนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยได้ให้นายประสิทธิ์ชัย หรือผอ.ก๊อฟโฟนอินเข้ามาตอบคำถามสื่อมวลชน ซึ่งนายประสิทธิ์ชัยระบุว่ามูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุมาจากปัญหาส่วนตัวและปัญหาเรื่องการเงิน ส่วนที่มีการก่อเหตุยิงพนักงานร้านทอง ลูกค้าที่มาซื้อทอง และน้องไททัน จนมีผู้เสียชีวิตถึงสามรายนั้น เป็นการยิงเพื่อเปิดทางและทำให้กลัว ตนวางแผนล่วงหน้ามาแล้ว สองถึงสาม วัน ยืนยันว่าไม่รู้จักและมีความขัดแย้งกับนางสาวธิดารัตน์หรือกวางทองทิพย์ พนักงานร้านทองที่เสียชีวิต ส่วนที่ยิงซ้ำนั้นตอนปีนขึ้นไปบนตู้กระจก ขณะที่หันปลายกระบอกปืนไปที่นางสาวธิดารัตน์ ถุงมือที่ใส่อยู่ไปขัดในไกปืน จึงพยายามดึงถุงมือให้ขยับออก ทำให้ปืนยิงออกไปสองนัด ลักษณะเหมือนกระตุกมือเข้าไปพันในไกปืน ส่วนกรณียิงน้องไททันยืนยันว่าตนไม่เห็นตนตั้งใจยิงรปภ.ของห้างเพื่อเปิดทางคิดว่าลูกกระสุนน่าจะแลบไปโดนน้องไททัน ผมไม่ได้ตั้งใจยิงเด็กหลังก่อเหตุรู้สึกสำนึกผิด และเสียใจในการกระทำ มีความคิดที่จะมอบตัวแต่ไม่ได้ปรึกษากับใครเพราะก่อเหตุเพียงคนเดียวไม่ได้ร่วมวางแผนกับใคร ตั้งใจจะมอบตัวในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ เนื่องจากติดภารกิจที่โรงเรียนที่ต้องทำให้นักเรียน นัดแรกตั้งใจยิงเพื่อเปิดทางไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ แต่ลูกกระสุนน่าจะโดนรปภ.แล้วพลาดไปโดนน้องไททัน อยากฝากไปถึงครอบครัวผู้เสียชีวิต อยากกล่าวคำว่าเสียใจและขอโทษโดยเฉพาะน้องไททันและพนักงานผู้หญิงรวมถึงทุกคนที่ผมได้ยิง เป็นคำสารภาพของโจรโหดร้ายรายนี้ เผยปมหนี้สินไม่ใช่ชู้สาว ขณะที่มีการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานได้เกือบครบทั้งปืนที่ใช้ก่อเหตุทองรูปพรรณสามสิบเอ็ดเส้นหนักยี่สิบแปดบาท รถจักรยานยนต์ฟีโน่สีขาวแดงที่ใช้ก่อเหตุ โดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข รองผบ.ตร.ระบุว่าต้องแยกคำให้การกับหลักฐานออกจากกันคำพูดเรื่องเหตุจูงใจจะเกิดจากอะไรจริงเท็จยังไม่ทราบคำพูดเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา แต่ตำรวจยืนยันตามกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา การที่เขาเดินเข้าไปเอาปืนยิงคนตายเอาทองไปเก็บไปซุกซ่อนแล้วถูกจับ เราก็ฟันธงเลยว่าเขาเจตนาฆ่าเจตนาชิงทรัพย์ ส่วนคำกล่าวอ้างเป็นเรื่องของเขาเพราะฉะนั้นขอให้ชัดเจนว่าเราตั้งข้อหาตามการการกระทำไม่ได้ตั้งข้อหาเพราะเขาพูดว่าอะไร ขณะนี้ผู้ต้องหารับสารภาพทุกข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นชิงทรัพย์ครอบครองอาวุธปืนพร้อมปฏิเสธว่าไม่มีเรื่อง ดี เอ็น เอ ที่ได้จากหยดเหงื่อตามที่เป็นข่าว แต่สืบสวนจากกระบอกปืนเก็บเสียงที่มีสัญลักษณ์เฉพาะจนตามได้จากผู้ผลิตที่ส่งขาย รายงานข่าวจากทีมสอบสวนของกองปราบปรามเปิดเผยว่า สาเหตุหลักที่ทำให้ผอ.กอล์ฟลงมือปล้นร้านทองทุกครั้ง มาจากปัญหาหนี้สินซึ่งมีมากกว่าสองล้านบาททั้งเงินกู้สหกรณ์ขู่หนึ่งล้านกว่าบาท และเงินกู้แบงก์อีกหนึ่งล้านเศษ และก่อนที่ผอ.กอล์ฟจะแต่งงานกับครูปอยซื้อรถสปอร์ต บี เอ็ม แซด สี่ เปิดประทุนสีขาวซึ่งใช้ถ่ายพรีเวดดิ้งงานวิวาห์แต่พบว่าเป็นรถเถื่อนสวมทะเบียนต่อมาก็โดนกรมศุลกากรยึดรถ ต้องหาเงินมาเสียค่าปรับอีกเกือบ หกแสน บาท นอกจากนี้ผอ.กอล์ฟยังใช้ชีวิตหรูหรา ฟุ่มเฟือย พาภรรยาไปกินเที่ยวหรูตลอดเวลา อีกทั้งมีนิสัยเจ้าชู้เพย์บอย ใช้เงินเปย์ให้สาวๆหลายคน รวมทั้งแฟนเก่าที่เคยคบหาจนมีลูกด้วยกัน ทำให้เงินเดือนที่ได้รับเดือนละ สามหมื่น เศษ ไม่พอใช้ ถูกหักหนี้เงินกู้ เหลือเงินเดือนแค่เดือนละ ห้าพัน บาท ทำให้ไม่พอใช้ จึงตัดสินใจปล้นทองในที่สุด ขณะที่การสืบสวนภาพวงจรปิด ย้อนหลังที่ห้างทองโอโรรา พบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีที่ผ่านมา พบอีกว่านายประสิทธิ์ชัย หรือก๊อฟพาภรรยามาบริเวณร้านทองที่เกิดเหตุ โดยพนักงานขายก็คือ นางสาวธิดารัตน์ หรือกวางทองทิพย์ พนักงานร้านทองผู้เสียชีวิต ทำให้เชื่อได้ว่าทั้งสามคนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันเชิงชู้สาวแต่อย่างใด และไม่ได้รู้จักกันมาก่อนหน้านี้ พินาศจากการใช้จ่ายเงินเกินตัว ชี้จุดทิ้งกล้องเก็บเสียง สำหรับการจับกุมนายประสิทธิ์ชัยครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามที่มาดูแลดูแลคดีนี้ และติดตามประกบนายประสิทธิ์ชัยอยู่ตลอด โดยพันตำรวจเอกวิจักรตารม สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมาน จับตานายประสิทธิ์ชัย จนทราบว่าช่วงเช้านายประสิทธิ์ชัย ขับรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรีส์ห้า สีดำ ทะเบียน เจ็ด กไก่นเนน สี่เก้าสาม กรุงเทพมหานคร ออกจากบ้านพัก ในอำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เพื่อเดินทางไปสอนที่โรงเรียนในจังหวัดสิงห์บุรี นอกจากนี้ยังไปตรวจสอบที่สนามยิงปืนในพื้นที่จังหวัดลพบุรี และใกล้เคียง เพื่อนำหัวกระสุนมาเปรียบเทียบกับหัวกระสุนที่ใช้ก่อเหตุ จนพอทราบว่าผู้ลงมือเป็นใคร ปิดคดีได้ด้วยเทคนิคการสืบสวนชั้นครู